สวัสดีครับอยู่ผมในช่อง Sunshine แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาดูกิจกรรม ล็อกอินหนึ่งร้อยวันนะฮะอธิษฐาน กับ เทพสมุทรนะฮะนี่คือฉลองร้อยวันของเซิร์ฟนะฮะ มันจะมี quest เคลียร์ให้ด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็ อธิษฐานเนี่ย เมื่ออธิษฐานสำเร็จจะได้รับวิญญาจารย์นี้ หลังได้รับวิญญาจารย์ทั้งหมด ยังสามารถอธิษฐานของแหวนเทพได้ ผมไม่รู้ว่า มันจะ อ่าให้เลือกหรือเปล่าหรือ ให้ทั้งหมดเลย นะ อ่าเรารอดูตีห้า วันที่ยี่สิบเก้ากันฮะ อันนี้กิจกรรมฉลองร้อยวันเนี่ยคือเคลียร์เคสอยู่แล้วนะฮะ โอเค เรามาดูเรามาดูกันเลยครับว่า เซิร์ฟผม กี่วันแล้วฮะไป อยู่ไหนอ่ะ นี่ฮะ เซิร์ฟผมแปดสิบวันฮะ วันนี้วันที่วันที่ สิบแปดนะครับผม สิบแปด ยี่สิบแปดโอเคนะฮะ เราได้อันนี้อีกหนึ่งนะ อ่า ได้นี้มาอีกหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมล็อกอินร้อยวันนะ โอเค เรามารอดูกันว่า กิจกรรมมันจะเป็นยังไงนะ อ่าแล้วก็ ตู้ปีวิตงเอ้ยตู้ skin ปีวิตงอีกกี่วันอะ สามวัน นะเดี๋ยวผมมา อ่ามาสุ่มมาเล่นกิจกรรมให้ดูนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ